เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ มีเหตุระทึกอีกแล้วนะทุกท่านนะ แอดในบอกว่านะครับ อะไรนี่ โอ้ยคนละตกใจเลยลูกพี่เอ้ยย่านงูเลยดิดูดิ
รถตกเลย
โอ้ย ไป เขามีอะไรกันเราไปดูกันดีกว่า นู่นฮะทุกท่านนะ โอ้ อันตรายเนาะค่ำมืดดึกดื่นแถวนี้เนาะ FC ทุกท่านนะฮะนะ เหมือนจะมีเหตุอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ อีหยังกันล่ะ นี่ฮะเราจะรีบมาดูนะ FC เนาะ อีหยังอีกล่ะ
พี่เอกเข้าขาหนูแหก
อุ้ย อะไรนี่
จงอางจงอางจริงๆอันนี้นะจงอางจริงนะเนี่ยไม่ใช่งูกระบานะ
อุ้ยพี่น้อง โอ้ย
ใช่
โอ้ยพี่น้อง
ถ้ามันโยงจริงๆนะพี่เอก
เฮ้ยบ้านเจ้าปอนเป็นแบบนี้ไหมนาย
นี่นะ
ปาด
เกิดมาไม่เคยเห็นนะเนี่ย
โอ้โหพี่น้องงูจงอาง โอ้โห
ยายหมา
หมาจัดการอีกแล้วบ่
ที่มันเห่าตะกี้ไง
โอ้โห
หมาไง
สุดยอดเนาะ
เฮ้ยพี่
โอ้ FC หมาจัดการ
ใช่
โอ้โหพี่น้อง
ข่อยบ่อยู่แล้วข่อยอยากข่อยหนีเมื่อก่อน
นี่นะทุกท่านนะโอ้พี่น้องโอ้ใหญ่ยาว จงอางนะครับเอา2 เมตรเลยมาอยู่คอกหมูนะทุกท่านเนาะ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นคอกหมูนะพี่น้องเนาะ
คอกหมูเฮามันอยู่ในคอกเลยล่ะ
ถ้ามีหมูนะตายหมดแล้วนี่
โอ้
มาเยอะเฮาไปมันเฮาไม่ได้บัดนี้หมา
ดีแต่ว่า
เพิ่นก็เฮาปกโอ้ย
มีดิ อันดับหนึ่งนี่ตาย
คุกอยู่แล้ว
นี่แหละคือพญางูเลยนี่พญางูเลย
เออตายเลยแล้วตายกับทีเลยแล้วนี่
พญางูเลยล่ะนี่ โอ้น้อง FC เนาะ
วันนี้เราเจองูเยอะมากเลย
บ้านนี้มีแต่
เจือน้อยใครละบ่
ไว้ลุงนี้อย่าหันหัวมันมา
จือใหญ่เนาะ
หนักๆมีแต่ใหญ่ๆเนาะ โอ้น้อง FC ทุกท่านเนาะเดินแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะงู นะฮะโอ้แต่หมานะครับ หมาพวกนี้นะครับทุกท่านนี่
นี่ถ้ามัน
หมามันเยอะนะครับมันเลยรุมจัดการกันได้เนาะน้องหมานี่เก่งจริงๆเนาะ นะมีหมาเกือบ10 ตัวเนาะที่นี่นะทุกท่านเนาะ แต่พื้นที่นี้ก็โอ้โล่งนะครับนะเป็นเดินเป็นโล่งเนาะ แต่ว่ามีงูนะครับมีงูจงอางเข้ามาคอกหมูนี่ FC ทุกท่านนะ
เคยเห็น
โอ้โหนี่ฮะทุกท่านนะพี่น้องเนาะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
ใหญ่โพดโพพี่น้องเอ้ย นี่นะฮะเนาะงูตัวใหญ่มากเลย
เจ้าหมาของเราเนาะ
FC ทุกท่านเนาะนี่
ถ้าไม่มีหมาพวกนี้จะเกิดอะไร
โชคดีที่มีน้องหมานะทุกท่านนะ
ใช่ไหมพ่อ
หมาหลายตัวเขาช่วยกันจัดการเนาะช่วยกันรุมเนาะ
ทั้งหมดมัน8 ตัวไงพี่ทั้งตัวน้อย
โอ้โห
อู้สุดยอดเอานิ้วโป้งให้เลยพรุ่งนี้นี่
เลี้ยงแบบไม่เสียข้าวสุก เนาะ ถือว่าโอ้สุดยอดจริงๆนะทุกท่านนะ
แม่จะจกข้าวให้กินทุกวันเลย
เมื่อเย็นก็จัดการงูกระบะไปแล้ว2ตัวเนาะ
เจองูสามตัวแล้ว
อันนี้อีกโอ้ยเล่นของหนักเลย FC เนาะตัวใหญ่โพดโพเลยนะ
ซึมนี่โดนไปยังนี่
มีตัวไหนโดนฉกโดนกัดไปหรือเปล่านี่
มันช่วยกัน
สังเกตดูหมาด้วยนะตัวไหนซึมๆเนี่ยอาจจะมีตัวโดนหรือเปล่า เนาะ
ตา
นะ FC ทุกท่านเนาะ แต่ว่าน้องหมาไม่เป็นไรเนาะไม่ซึมไม่อะไรเนาะ
นี่มันก็ยังสดใสอยู่นะ
โอ้
พี่เอกอยากได้พันธุ์มันหรือยังทีนี้
เนาะ โอ้สุดยอดจริงๆ
บ้านพี่เอกยิ่ง
ผมมักเลยล่ะหมาแบบนี้นะ ผมอยากได้10ตัวเอาไปเลี้ยงในสวนผมนี่มากขนาดหมาเนี่ยนี่นะพี่น้องเนาะ
ของหนูมีกี่ตัว8ใช่ไหม
8ใช่ไหมมีแต่รุ่นนี้เลยนะ FC เนาะมีแต่ดำๆนี่
งูดำเลื่อมเลยเนาะ งูดำ
เป็นไรหรือเปล่านี่ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ ไม่น่าเป็นไรนะ
พ่อมาต่อยอย่าเข้าไปใกล้หลาย
FC เนาะ นะฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขนลุกเด้ ขนหัวเป็นแบบนี้เลยนี่นาย
ฮะ
ต้องค่อยเห็นนะ
คนหัวตั้งเลยบ่
ขนหัวค่อยเป็นแบบนี้เลย
มาเห็นตอนนั้น
โอ้ยนะพี่น้องนะ
เจองูไปยิ่งน่ากลัวใหญ่ครับผม
ได้ยินเสียงยายเรียกยายเรียกตอนน่ะนะ
พวกเราก็นะ FC ท่านเนาะมาเจอแต่เรื่องแบบนี้เนาะเจอแต่งูมือนี่พี่น้องเอ้ยจะโชคดี หรือว่าจะโชคร้ายนะครับแต่งูนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของนะครับ
เห็นงูหน้าบ้าน
ผมเพิ่งเห็นแต่เกิดผม
นะเห็นความโชคดีเพื่อนว่านะครับนี่ วันนี้พระจันทร์ก็นู่นนะครับทุกท่านเนาะสวยงามเลย FC เนาะ นะครับพระจันทร์มืดกลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
ที่โหลดมาลง กี้นะ
โน่นมืด ข้างโน้นก็เป็นนะครับนะ เขานะครับนะขยุกขยุยข้างหลังโน่นเนาะ
พี่น้องเอ้ยนี่
ถือว่าพื้นที่แถวนี้มันป่ายางเยอะทุกท่านนะครับงูใหญ่เยอะเนาะพี่น้องเนาะ ให้เราเห็นแล้วก็นะครับนะ
ก่อนหน้ามันอ่ะ
ยิ่งตอนนี้เราต้องระมัดระวังนะ FC ทุกท่านนะเข้าป่าเข้าดงนี่รู้สึกว่าเอกกี้นี่ตอนนี้ จะไม่ชื่นชมแล้วนะครับป่ายางนี่รู้สึกว่า <laughs> กลัวนะครับนะบ่อยากเดินเข้าไปแล้วเนาะ นะตอนนี้ไม่อยากย้ายเข้าไปนะ นี่ทุกท่านนะก็หวังว่านะครับนะ พวกเราก็จะไม่เจออะไรอีกแล้วเนาะนะที่เป็นอันตรายพี่น้องเนาะ โอเคครับผมนะเอกกี้ซียูขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้นะทุกท่านนะขอบพระคุณหลายๆที่รับชมน้องพี่น้องเนาะ น่ากลัวครับพี่น้องน่ากลัว